Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐานมาอธิษฐานด้วยกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สถานีอธิษฐานในยามเช้าวันนี้นะครับ ผมศาสตราจารย์ดร.อิสรกุล ถมังรักษ์สัตว์นะครับ ประธานองค์การพัฒนาทักษะเพื่อพระคริสต์นะครับ สังกัดสายคริสต์แห่งประเทศไทย และตัวแทนพระคริสตธรรม The Cross International Seminary ในประเทศไทยนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาแบ่งปันกันในเช้าวันนี้นะครับ กับข้อพระธรรมนะครับฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 16 นะครับเช้าวันนี้เรามาดูกันนะครับพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 16 นะครับจะขออนุญาตอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้ามาก่อนนะครับ ฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 16 ได้กล่าวว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตยิ่งใหญ่ผู้เสด็จผ่านฟ้าสวรรค์แล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าขอให้เรายึดมั่นในหลักความเชื่อที่ประกาศรับไว้เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้าเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการให้เราอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอการทรงเจิมจากพระวจนะของพระเจ้ามาสู่เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้ามาสู่ลูกผู้สอนในวันนี้และมาสู่เราผู้ทั้งผู้สอนและผู้เรียนพระองค์เจ้าข้าการเจิมจากพระวจนะของพระองค์เป็นการทรงเจิมสูงสุดพระองค์เจ้าข้าขอช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราจะล้ำลึกเข้าไปในพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสผ่านพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ด้วยเถิดอธิษฐานในพระนามแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องนะฮะสรรเสริญพระเจ้านะครับพระธรรมฮีบรูนั้นนะครับเป็นพระธรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะพระธรรมฮีบรูนั้นได้ให้คำอธิบายพระคัมภีร์เดิมนะครับด้วยมุมมองของพระคัมภีร์ใหม่นะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือพระธรรมฮีบรูนั้นเป็นพระธรรมที่บ่งบอกว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เดิมนั้นมาสำเร็จในพระคัมภีร์ใหม่อย่างไรนะครับเพื่อเป็นตัวชี้ว่าพระคัมภีร์เดิมนั้นเป็นเงาของพระคัมภีร์ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เดิมนะครับล้วนค่อยๆเกิดค่อยๆเกิดแล้วก็ก่อผลมายังความสมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับสำหรับผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนั้นนะฮะเรา ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้เขียนนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ทราบนะฮะแต่ละทุกๆคนก็ไม่ทราบเพราะว่าในพระธรรมฮีบรูนั้นไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้เขียนนะครับแต่ว่าผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนั้นนะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่จะเป็นอัครทูตเปาโลทำไมเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าพระธรรมฮีบรูนั้นเป็นพระธรรมที่มีจุดมุ่งหมายที่เขียนไป เพื่อให้คริสเตียนชาวยิวนะครับเป็นผู้อ่านนะครับเพื่อคริสเตียนชาวยิวได้เข้าใจเรื่องราวในสมัยพันธสัญญาเดิมว่ามาสำเร็จลงในพันธสัญญาใหม่อย่างไรนะครับดังนั้นแล้วผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ในพันธสัญญาเดิมเป็นอย่างดีนะครับและนอกจากนี้ก็ยังต้องมีความรู้ในศาสนศาสตร์ของพันธสัญญาใหม่ด้วยนะครับและผู้ที่มีคุณสมบัติทั้งสองประการเหล่านั้นนะฮะก็หนีไม่พ้นอัครทูตเปาโลนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากพระธรรมฮีบรูไม่ได้ระบุไว้นะผู้เขียนไม่ได้ระบุไว้ว่าข้าพเจ้าชื่อเปาโลเป็นผู้เขียนเหมือนกับจดหมายฝากของเปาโลฉบับอื่นนะครับดังนั้นแล้วพระธรรมฮีบรูจึงเราจึงฟันธงไม่ได้ว่าพระธรรมฮีบรูนั้นเป็นพระธรรมที่เปาโลเป็นผู้เขียนนะครับแต่ที่ฟันธงได้แน่ๆก็คือพระธรรมฮีบรูนั้นได้รับการเขียนขึ้นมาโดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ในเมื่ออัครทูตเปาโลนั้นเป็นผู้ที่มีความเป็นไปได้ที่สุดที่จะเขียนพระธรรมฮีบรูนะครับพระธรรมฮีบรูจึงถูกนำเอามาวางเอาไว้ข้างหลังจดหมายฝากของเปาโลนะครับนี่คือเบื้องหลังของพระธรรมฮีบรูนะครับและแน่นอนนะครับอย่างที่ผมได้เล่าให้ท่านฟังไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อกี้นี้ว่าพระธรรมฮีบรูนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพระคัมภีร์เดิมนั้นซึ่งดำเนินมาสิ่งต่างๆในพระคัมภีร์เดิมนั้นดำเนินมาแล้วมาสำเร็จในสมัยพระคัมภีร์ใหม่อย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับใน ข้อความในพระธรรมฮีบรูที่เรากำลังจะพิจารณากันอยู่ในวันนี้นะครับนั่นคือฮีบรูบทที่4ข้อที่14ถึงข้อที่16เนี่ยนะครับชี้ให้เห็นถึงการที่พระเยซูเจ้าเป็นมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่นะครับพระเยซูเจ้าเป็นมหาปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่ทำไมถึงชี้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะครับนะในพระคัมภีร์เดิมจะมีพระพลานะครับ ต่อไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพระพลาของ โมเสสหรือว่าจะเป็นพระพลาที่มีการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของดาวิดก็ตามนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพระพลาของโมเสสหรือพระพลาของดาวิดนะครับผู้ที่เข้าไปทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาในพระพลานั้นจะต้องเป็นมหาปุโรหิตนะครับมหาปุโรหิตนะครับซึ่งก็จะมีการจับฉลากเวียนกันไป ในเผ่าเลวีนะครับจะมีมหาปุโรหิตนะครับมหาปุโรหิตนั้นปีละคนปีละคนนะครับที่จะเข้าไปถวายเครื่องบูชาสำหรับการอภัยบาปนะครับประชากรของพระเจ้าทั้งหมดทั้งมวลนะครับบางคนเนี่ยนะฮะหรือเราทั้งหลายเนี่ยหลายๆครั้งเราก็คิดว่าพระคัมภีร์เดิมเนี่ยดำเนินไปด้วยระบบธรรมบัญญัตินะครับนะบางคนคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์เดิมคือธรรมบัญญัตินะครับแล้วก็คนในพระคัมภีร์เดิมนั้นเขาพยายามแสวงหาความชอบธรรมโดยธรรมบัญญัตินะครับสิ่งเหล่านั้นถูกนะครับแต่ว่าถูกครึ่งเดียวทำไมเป็นเช่นนั้นนะฮะเพราะว่าแม้ว่าพระเจ้าจะประทานธรรมบัญญัติให้เขาแต่พระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์นั้นมีความอ่อนแอนะครับเพราะมนุษย์เองก็ล้มลงในความบาปที่สวนเอเดนใช่ไหมครับหลังจากนั้นมนุษย์ก็มีลูกมีหลานมนุษย์เองก็มีธรรมชาติบาปจากสวนเอเดนนะครับที่ หลั่งไหลลงมานะครับตามเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะฮะแล้วก็มนุษย์ก็มีความอ่อนแอนะครับแม้ว่าพระเจ้าทรงกำหนดธรรมบัญญัติให้มนุษย์เผ่าพันธุ์ฮิบรูนะครับหรือชาวอิสราเอลได้กระทำเพื่อแยกพวกเขาออกจากชนชาติอื่นๆแยกพวกเขาเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ออกจากชนชาติอื่นๆแต่พระเจ้าก็ทรงรู้นะครับว่ามนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะกระทำตามธรรมบัญญัติได้อย่างครบถ้วนนะครับพระเจ้าจึงทรงวางระบบอีกระบบหนึ่งคู่กันเอาไว้นั่นคือระบบการถวายเครื่องบูชาลบบาปนะครับสาเหตุที่พระเจ้าวางระบบถวายเครื่องบูชาลบบาปเอาไว้ก็อย่างที่บอกครับว่าพระเจ้ารู้ว่าแม้มนุษย์จะพยายามทำตามธรรมบัญญัติขนาดไหนมนุษย์ก็เป็นผู้ที่อ่อนแอมนุษย์ก็จะต้องพลาดเข้าสักวันหนึ่งเพราะว่าธรรมบัญญัติของพระเจ้านั้นสูงส่งมากนะครับธรรมชาติของพระเจ้าสูงส่งมากแต่นั้นความอ่อนแอของมนุษย์จึงไม่สามารถทำให้มนุษย์ไปถึงมาตรฐานทางธรรมบัญญัติที่พระเจ้าทรงวางไว้ได้แม้พระเจ้าจะวางเอาไว้อย่างสูงส่งนะครับดังนั้นแล้วนะครับระบบธรรมบัญญัติที่เป็นระบบสำคัญในสมัยพระคัมภีร์เดิมก็จะอยู่คู่กันไปกับระบบถวายเครื่องบูชานะครับดังนั้นแล้วนะฮะที่ผมบอกว่าถ้าใครเข้าใจว่าพระคัมภีร์เดิมนั้นเคลื่อนไปด้วยระบบธรรมบัญญัติก็ถูกแต่ว่าถูกครึ่งเดียวเพราะมีระบบอีกระบบหนึ่งที่คู่กันและทำให้เกิดความสมบูรณ์ เพื่อเป็นเงาจนกระทั่งวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมานั่นคือระบบการถวายเครื่องบูชานะครับแล้วก็ระบบการถวายเครื่องบูชาทั้งหมดนั้นเพื่อที่จะสื่อให้เห็นว่าความบาปนั้นมีความรุนแรงมากนะครับความบาปนั้นมีความรุนแรงมากค่าจ้างของความบาปคือความตายนะครับเมื่อมีบาปเกิดขึ้นต้องมีชีวิตที่สูญเสียไปต้องมีการหลั่งเลือดนะฮะนะต้องมีการหลั่งเลือดมีชีวิตที่สูญเสียไปนะครับเขาก็จะต้องมีการถวายสัตวบูชานะครับถวายสัตวบูชาในพระพานะจะเป็นพระพาของโมเสสพระพาของดาวิดหรือตอนหลังก็พัฒนาขึ้นมาเป็นพระวิหารของโซโลมอนก็ตามนะครับจะต้องถวายเครื่องบูชาแล้วก็สัตว์ตัวหนึ่งต้องสูญสิ้นสูญเสียชีวิตไปทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าความบาปนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นสิ่งที่มีความรุนแรงมากและมีโทษถึงตายสัตว์ตัวนั้นต้องสิ้นชีวิตไปทีนี้ถ้าใครจะถามว่าสัตว์ตัวนั้นมันไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยอยู่ดีๆมันไม่ได้ทำความบาปกับมนุษย์เลยมันไม่ได้ทำความบาปกับเราเลยแล้วทำไมมันต้องตายนะไม่โหดร้ายเกินไปเหรอนะครับผมบอกให้นะครับนะว่าระบบถวายเครื่องบูชาในสมัยพระคัมภีร์เดิมชี้ให้เห็นสิ่งนี้ถ้าใครเข้าใจว่าไอสัตว์ตัวนั้นนะครับนะสัตว์ถวายที่ถูกถวายเครื่องบูชาเนี่ยสัตว์ตัวนั้นเนี่ยนะ มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะครับก็ถูกแล้วช่างน่าสงสารมันเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการทำบาปอะไรเลยแต่ต้องมาตายเพราะบาปของพวกเรานะครับสิ่งนี้เล็งถึงพระเยซูนะครับสิ่งนี้เล็งถึงพระเยซูว่าพระเยซูทรงมาตายเพื่อบาปของมวลมนุษยชาติพระองค์ไม่เคยรู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยพระองค์ทรงไม่มีความผิดอะไรเลย เหมือนกับสัตว์ที่ถูกถวายเครื่องเผาบูชานะครับพระเยซูเราเรียกพระเยซูในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ว่าพระเมสโปดกใช่ไหมครับเมสโปดกแปลว่าลูกแกะเล็งถึงลูกแกะที่ถูกถวายเป็นเครื่องบูชานะครับเมสโปดกนะครับเมสโปดกแปลว่าลูกแกะนะพระเยซูในฐานะลูกแกะหรือพระเมสโปดกพระองค์ทรงไม่มีความผิดใดๆเลยนะครับแต่พระองค์ต้องถวายพระองค์เองเป็นเครื่องเผาบูชานะครับแล้วตกลงพระเยซูเป็นเครื่องเป็นลูกแกะที่ถูกถวายเป็นเครื่องเผาบูชาหรือพระองค์เป็นมหาปุโรหิตผู้ที่ถวายลูกแกะนะครับคำตอบก็คือพระองค์เป็นทั้งสองอย่างนะครับในพระธรรมฮีบรูบอกเลยว่าพระเยซูเป็นทั้งสองอย่างนะครับก็คือพระเยซูเป็นทั้งมหาปุโรหิต นะครับเป็นมหาปุโรหิตซึ่งมหาปุโรหิตในพระคัมภีร์เดิมทั้งหมดนั้นจะเล็งมาถึงพระองค์นะครับมหาปุโรหิตในพระคัมภีร์เดิมทั้งหมดนั้นจะเล็งมาถึงพระองค์พระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตด้วยนะครับและพระองค์ทรงยอดเยี่ยมกว่ามหาปุโรหิตคนอื่นๆเพราะว่ามหาปุโรหิตคนอื่นๆนั้นนะเอาเลือดของลูกแกะหรือว่าเอาตัวของลูกแกะหรือว่าสัตวบูชาเนี่ยไปถวายนะฮะแต่พระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตด้วยตัวเองและพระองค์ยอดเยี่ยมกว่ามหาปุโรหิตคนอื่นๆก็คือพระองค์เอาตัวของพระองค์เองถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนะครับพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตเป็นตัวแทนของมนุษยชาติเช่นมหาปุโรหิตในพระคัมภีร์เดิมเป็นตัวแทนของประชากรของพระเจ้าแต่ในสมัยพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตผู้ทรงเป็นตัวแทนของมนุษยชาติและมหาปุโรหิตอื่นๆในพระคัมภีร์เดิมนั้นมหาปุโรหิตอื่นๆในพระคัมภีร์เดิมนั้นเขาถวายสัตวบูชานะครับไม่ถวายตัวของเขาเองแต่พระเยซูนั้นทรงเป็นมหาปุโรหิตแห่งมวลมนุษยชาติแล้วพระองค์ทรงถวายพระองค์เองนะครับนี่จึงเป็นที่มาของการที่บอกว่านะพระพลาของโมเสสก็ดีพระพลาของดาวิดก็ดีหรือว่าจะเป็นพระวิหารของโซโลมอนก็ดีทั้งหมดนี้เป็นเพียงเงานะครับเงาที่เล็งถึงของจริงบนฟ้าสวรรค์ นะครับเป็นเงาที่เล็งถึงของจริงบนฟ้าสวรรค์นะครับระบบการถวายสิ่งต่างๆนั้นมีอยู่ในฟ้าสวรรค์นะฮะนะมหาปุโรหิตก็เล็งถึงพระเยซู นะครับแล้วก็ลูกแกะที่จะต้องนะฮะแกะต่างๆแพะต่างๆสัตว์ต่างๆนะครับที่จะต้อง ถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปก็เล็งถึงพระเยซูแล้วระบบการถวายในพระพลาก็ดีใน มหาในพระวิหารก็ดีนะครับเล็งถึงการกระทำของพระเยซูครั้งเดียวเป็นพอนะครับดังนั้นแล้วนะครับเงาของพันธสัญญาเดิมในระบบถวายเครื่องบูชานะครับซึ่งเป็นไปเพราะพระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถทำตามธรรมบัญญัติได้ครบถ้วนจึงวางระบบ2ระบบไว้คู่กันแล้วระบบ2ระบบนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งระบบเครื่องเผาบูชาและการถวายเครื่องบูชานั้นเล็งถึงของจริงบนฟ้าสวรรค์ที่พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตถวายเองพระเยซูทรงเป็นเครื่องบูชานั่นเองนะครับแล้วก็ถวายพระองค์เองนะครับทั้งหมดนี้คือคำอธิบายในภาพรวมของพระธรรมฮีบรูนะครับซึ่งพี่น้องก็จะ ได้รับรายละเอียดต่างๆในส่วนต่างๆนะครับในแต่ละตอนแต่ละตอนซึ่งมีผู้รับใช้พระเจ้าหลายๆท่านมาอธิบายนะครับให้พี่น้องได้ฟังนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นปกติแล้วมหาปุโรหิตเป็นเผ่าเลวีไม่ใช่เหรอแต่พระเยซูเป็นเผ่ายูดาห์พระเยซูไม่ใช่เผ่าเลวีแต่ทำไมพระเยซูถึงเป็นมหาปุโรหิตได้นะครับอันนี้ก็จะอธิบายว่าพระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตในลักษณะของเมลคีเซเดกอะไรประมาณนั้นนะครับพี่น้องติดตามนะครับติดตามรายการนี้ต่อไปนะครับตอนนี้เรามาถึงพระธรรมฮีบรูนะครับพระผู้เป็นเจ้าท่านต่างๆก็จะอธิบายในส่วนนี้ต่อไปและก็อีกหลายๆส่วนรายละเอียดอีกหลายๆส่วนนะครับนะสิ่งที่ผมอธิบายไปนั้นนะฮะนะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าในพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อที่14ถึงข้อที่16เนี่ยนะครับชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับนะชี้ให้เห็นชัดเจนเลยเป็นคำอธิบายของสิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่3นะฮะแล้วก็มาเจาะลงบทที่4นี้แล้วก็ยังเป็นเรียกว่า intro ถึงบทต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ภูมิใจและขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มาตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นบทสรุปของสิ่งก่อนหน้านะฮะแล้วก็เป็น intro เป็นการสรุปงวดของสิ่งที่จะอยู่ข้างหลัง ฮีบรูบทที่4ข้อที่14ถึงข้อที่16นะครับเรามาดูกันอีกทีนะครับเราดูเบื้องหลังของพระธรรมข้อนี้กันไปแล้วนะครับมาดูกันอีกทีนะครับในพระคัมภีร์บทนี้บอกว่านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ผู้เสด็จผ่านฟ้าสวรรค์ที่เข้าใจแล้วนะครับนะพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นของจริงที่พระองค์ทรงกระทำนะครับในฐานะปุโรหิตและในฐานะเครื่องเผาบูชาด้วยนะครับเป็นของจริงที่กระทำสิ่งนี้ในนามของมวลมนุษยชาติและการถวายบูชานี้เป็นของจริงที่สวรรค์ให้การรับรองนะครับการถูกตรึงสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนและพระองค์ตอนนี้พระองค์ทรงอยู่บนสวรรค์นะครับอธิษฐานเผื่อเรานะครับอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตยิ่งใหญ่คือองค์พระเยซูเจ้าผู้เสด็จผ่านฟ้าสวรรค์แล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าก็ขอให้เรายึดมั่นในหลักความเชื่อที่เราประกาศรับไว้นะครับดังนั้นแล้วนะฮะเรามีมหาปุโรหิตคือพระเยซูนะผู้รับบาปของเราไปดังนั้นเราต้องเชื่อในพระองค์นะครับเพราะความรอดนะฮะมีสิ่งเดียวที่จะนำความรอดมาสู่เราก็คือความเชื่อความรอดมาโดยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อนะครับและข้อที่15บอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเขียนใจในความอ่อนแอของเราแต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกอย่างถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปนะครับพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นทั้งมนุษย์ 100% และทรงเป็นทั้งพระเจ้า 100% นะครับในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็ในฐานะนี้นะพระองค์ก็เหมือนกับมหาปุโรหิตคนอื่นๆคือพระองค์ถูกทดลองใจ กับความบาปเหมือนกันนะเหมือนคนอื่นๆก็คือมหาปุโรหิตคนอื่นๆก็ถูกทดลองใจให้ทำบาปพระเยซูก็ถูกทดลองใจให้ทำบาปแต่สิ่งที่พระเยซูไม่เหมือนกับมหาปุโรหิตคนอื่นในพระคัมภีร์เดิมก็คือแม้ว่าพระองค์จะถูกทดลองใจให้ทำบาปเหมือนมหาปุโรหิตคนอื่นในพระคัมภีร์เดิมแต่พระเยซูไม่เคยกระทำบาป ดังนั้นแล้วพระองค์จึงไม่จำเป็นต้องถวายสัตวบูชาสำหรับบาปของพระองค์เองหมายความว่ายังไงหมายความว่าในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยก่อนหน้าสมัยพระเยซูเนี่ยในพระคัมภีร์เดิมมหาปุโรหิตอื่นๆที่เป็นเงาของพระเยซูเนี่ยนะครับนะเป็นเงาของพระเยซูเปรียบเสมือนเงาเสียงอะไรเงี้ยคงเคยดูรายการโทรทัศน์นะครับมีนักร้องคนหนึ่งแล้วก็เงาเสียงซึ่งไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยนะฮะคนอื่นๆที่มาเป็นเงาของพระเยซูเนี่ยนะฮะมหาปุโรหิตอื่นๆในสมัยพระคัมภีร์เดิมนั้นเวลาเขาเข้าไปถวายเครื่องบูชาสำหรับประชากรของพระองค์นั้นสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านั้น เขาก็จะต้องนะฮะรักษาตัวของเขาอย่างบริสุทธิ์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถวายเครื่องบูชาบาปของเขาเพื่อกันเหนียว นะฮะเพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้านั้นบริสุทธิ์มากนะครับถึงแม้ว่าเขาจะถวาย เขาเรียกว่าอะไรชำระตัวเองให้บริสุทธิ์นะครับตั้งใจที่ไม่กระทำบาปอย่างไรก็ต้องมีการถวายไปนะฮะเพื่อที่ จะมั่นใจเพราะว่าในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยบอกเลยนะว่าถ้ามหาปุโรหิตนะครับมหาปุโรหิตปีนั้นนะเพราะว่าเขาจับฉลากแล้วเวียนกันไปนะครับมหาปุโรหิตปีนั้นเนี่ยถ้าเข้าไปนะครับในห้องชั้นในสุดนะครับนะในห้องชั้นในสุดที่จะถวายเครื่องบูชาตรงหีบพันธสัญญาเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปตรงห้องชั้นในสุดนั้นแล้วปรากฏว่ามหาปุโรหิตไม่มีความบริสุทธิ์เพียงพอและพระเจ้าไม่ยอมรับเครื่องบูชาของเขามหาปุโรหิตคนนั้นก็จะล้มลงตายนะฮะทีนี้พอมหาปุโรหิตล้มลงตายแล้วจะเอาศพออกมายังไงนะฮะบางครั้งก็บอกเราก็บอกว่าง่ายๆก็เราก็เปิดม่านเข้าไปในห้องชั้นในสุดแล้วก็ลากศพแกออกมานะครับแต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะคนที่จะเข้าไปชั้นในสุดนะครับตรงหีบพันธสัญญาได้นะครับจะเข้าไปในม่านตรงชั้นในสุดนั้นได้ต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์นะครับและถ้ามหาปุโรหิตไม่มีความบริสุทธิ์เพียงพอล้มลงตายอยู่ในนั้นคนธรรมดาคนอื่นธรรมดาที่ไม่ใช่มหาปุโรหิตที่ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นเปิดแหวกม่านเข้าไปเอาศพออกมาก็จะตายเหมือนกันดังนั้นแล้วในสมัยพระคัมภีร์เดิมนะครับจึงมีการทำเชือกนะครับคล้องไว้ที่มหาปุโรหิตคล้องเครื่องแต่งกายของมหาปุโรหิตไว้นะครับแล้วก็เอาเชือกออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ลากเชือกออกไปข้างนอกเวลามหาปุโรหิตไม่บริสุทธิ์นะครับล้มลงนะฮะลูกศิษย์ก็จะได้ดึงศพท่านออกมานะมีความไม่บริสุทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะครับความบริสุทธิ์ไม่พอจะถูกดึงศพออกมานะครับลูกศิษย์ก็จะได้ไม่ต้องตายไปด้วยนะครับและทีนี้ลูกศิษย์จะรู้ได้ยังไงว่ามหาปุโรหิต ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายนะครับเขาก็มีการติด กระพวนหรือกระดิ่งเล็กๆกระพวนติดเอาไว้ที่ชุดของมหาปุโรหิตนะครับถ้ามหาปุโรหิตกำลังทำพิธีกระพวนก็จะกุ้งกริ้ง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 ดังไปนะฮะ ลูกศิษย์ที่อยู่ข้างนอกก็จะรู้ว่าโอเคอาจารย์ของเรายังอยู่นะฮะอาจารย์ของเรายังอยู่ก็ยังปล่อยให้อาจารย์ทำพิธีไปนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่อาจารย์เงียบเสียงเงียบไปลูกศิษย์ก็อาจจะบอกว่าอาจารย์ เป็นไรเปล่าอาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์ตอบมาโอเคพอดีอธิษฐานอยู่บอกอธิษฐานอยู่อย่าเสียงดังอาจารย์อธิษฐานอยู่เอาอย่างนี้ถือว่าอาจารย์ยังอยู่แต่ว่าถ้าบอกอาจารย์อาจารย์นี่อาจารย์หลายๆครั้งแล้วอาจารย์เงียบๆไปก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วมหาปุโรหิตคนนั้นสิ้นใจตายต่อหน้าหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเพราะความบาปเป็นเรื่องที่จริงจังมากหลังจากนั้นลูกศิษย์ก็จะดึง ออกไป ดึงศพ ออกมานี่คือคำอธิบายของพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อที่15เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถเขียนใจในความอ่อนแอของเราแต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการถึงกระนั้นพระองค์ยังก็ทรงปราศจากบาป นะครับพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรู้นะครับพระองค์ทรงรู้เป็นอย่างดีว่าการถูกทดลองใจเป็นอย่างไรพระองค์ทรงรู้ความเจ็บปวดทุกอย่างพระองค์ทรงรู้ว่าความหิวเป็นยังไงพระองค์ทรงรู้ว่าการถูกเพื่อนทรยศหักหลังเป็นยังไงเราอาจจะยังแค่ถูกเพื่อนนินทานะแต่พระเยซูพระองค์ทรงถูกเพื่อนของพระองค์ทรยศพระองค์แล้วฆ่าพระองค์ทิ้ง พระองค์ทรงถูกเพื่อนของพระองค์อีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าพระองค์กับลูกศิษย์ของพระองค์ก็รุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละ พระองค์ทรงถูกเพื่อนของพระองค์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระองค์ตัวอีกคนหนึ่งปฏิเสธพระองค์ถึง3ครั้งในวันที่พระองค์ทรงต้องการเขามากที่สุด พี่น้องครับถ้าพี่น้องบอกว่าเราถูกบีบคั้นต่างๆมากมายแล้วไม่มีใครเข้าใจเราเลย พี่น้องลองคิดในมุมนี้ที่พระธรรมฮีบรูบอกว่าเรามีองค์พระเยซูเจ้า เรามีองค์พระเยซูเจ้าผู้ทรงเข้าใจเราทุกประการ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์ทรงผ่านสิ่งนั้นมาได้และพระองค์ทรงพร้อมที่จะอธิษฐานเพื่อเราให้เราสามารถผ่านสิ่งต่างๆที่เราผ่านเพราะพระองค์ทรงรู้ว่าการทดลองมันหนักหน่วงแค่ไหนพระองค์ทรงรู้ว่าความเจ็บปวดในฐานะมนุษย์ความกดดันมันมีมากแค่ไหนถ้าท่านบอกว่าท่านไม่มีเงินท่านจนเหลือเกินมีปัญหาทางการเงินพี่น้องครับพระเยซูก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรเลยพระองค์ทรงร่ำรวยแน่นอนในตอนอยู่ฟ้าสวรรค์แต่พระองค์ทรงสละความร่ำรวยของการเป็นพระบุตรของพระเจ้าลงมาทำอาชีพ เป็นช่างไม้ ต้องทำงานใช้แรงงาน พระองค์ก็ต้องทำงานใช้แรงงานบางครั้งพระองค์คือช่างไม้ในสมัยพระคัมภีร์เดิมเป็นผู้รับเหมาพระองค์ทรงทำงานทั้งใช้แรงงานด้วยแล้วก็ทำธุรกิจ SME เล็กๆของพระองค์คือเป็นผู้รับเหมาช่างไม้ในขออภัยช่างไม้ในสมัยพระคัมภีร์แปลว่าช่างรับเหมาที่สามารถสร้างบ้านได้ทั้งหลัง พระองค์ก็ต้องหาเงินมาจ่ายลูกน้องเหมือนกันก็ต้องคิดเหมือนกันว่างานนี้ฉันจะไหวไหมฉันจะได้กำไรไหม จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายลูกน้องลูกน้องก็เบิกตลอดพระองค์ก็ยังต้องใช้แรงงานของพระองค์เองด้วยแดดร้อนๆของอิสราเอลพี่น้องครับ พระองค์ทรงถูกทดลองใจอย่างเราทุกประการและพระองค์ก็ผ่านมาได้และพระองค์ทรงพร้อมที่จะให้กำลังใจและอธิษฐานอยู่ที่เบื้องขวาพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อเรานะครับดังนั้นแล้วนะครับพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อที่16จึงบอกว่าฉะนั้นให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้านะครับคำว่าพระที่นั่งแห่งพระคุณนี่คืออะไรพระที่นั่งแห่งพระคุณคือฝาหีบพันธสัญญาที่มีเครูบเอาปีก2ปีกเครูบ2องค์นะครับรูปเครูบ2องค์ เอาปีก2ปีกมาจรดกันไว้นะครับแล้วก็ตรงฝาหีบพันธสัญญาตรงนั้นเรียกว่าพระที่นั่งแห่งพระคุณเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพระเจ้านั่งอยู่ตรงนั้นนะครับแท้จริงแล้วพระเจ้าปรารถนาที่จะประทานพระคุณให้กับมนุษยชาติแท้จริงแล้วพระเจ้าปรารถนาที่จะประทานพระคุณให้กับเราทั้งหลายมาตั้งแต่แรกแล้วมาตั้งแต่ในสมัยพระคัมภีร์เดิมแล้วแต่ ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ดังนั้นแล้วในสมัยพระคัมภีร์เดิมจึงชี้ให้เห็นถึงทั้งสองอย่างของพระเจ้าคือความบริสุทธิ์โดยพระองค์ทรงบอกผ่านธรรมบัญญัติต่างๆที่ชี้ถึงความบริสุทธิ์คือการแยกออกมาเป็นพิเศษและพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจนะครับความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจพระองค์จึงทรงประทานอีกระบบหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอีกระบบหนึ่งมาคู่กันก็คือระบบการ ถวายบูชานะครับด้วยสองระบบนี้ที่ไปคู่กันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พระลักษณะของพระเจ้าทั้งสองด้านคือพระลักษณะของพระเจ้าทั้งความบริสุทธิ์และพระลักษณะของพระเจ้าคือความรักความเมตตาได้สำแดงออกไปพร้อมๆกันและทั้งสองสิ่งนี้นะครับก็คือพระลักษณะความบริสุทธิ์ที่สำแดงออกผ่านทางธรรมบัญญัติพระลักษณะความเมตตาที่แสดงออกนะฮะความรักความเมตตาที่แสดงออกโดย พระคุณของพระองค์นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คือพระที่นั่งแห่งพระคุณก็คือหีบพันธสัญญาที่อยู่ในห้องชั้นในสุดที่ผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่านั้นที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้และกันนั้นก็ยังต้องถวายเครื่องบูชาของตัวเองเพื่อกันเหนียวเอาไว้เผื่อพระเจ้าไม่ยอมรับความบริสุทธิ์ของมหาปุโรหิตคนนั้นต่อให้ถวายบางทีพระเจ้าไม่ยอมรับก็ยังตายเลยนะครับนะโอเคนะครับ ความบริสุทธิ์พระเจ้าที่แสดงออกในพระคัมภีร์เดิมผ่านธรรมบัญญัติและความรักความเมตตาของพระเจ้าแสดงออกโดยสัญลักษณ์พระที่นั่งแห่งพระคุณก็คือฝาหีบพันธสัญญาทั้งสองอย่างนี้นะครับนะสำแดงร่วมกันในระบบการถวายเครื่องเผาบูชาเมื่อมีการทำผิดธรรมบัญญัตินะครับผ่านทางพระพาโมเสสพระพาดาวิดต่อมาในสมัย พระวิหารของโซโลมอนก็ตามนะครับพระพาหรือพระวิหารทั้งหมดนี้นะครับเป็นเงานะครับเล็งถึงการที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปและพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตเองด้วยโดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าด้วยพระองค์เองทำให้พระสายความบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่บอกว่าบาปคือบาปค่าจ้างของความบาปคือความตายเมื่อมีบาปแล้วต้องมีการหลั่งเลือดในสมัยพระคัมภีร์เดิมเป็นเงาคือเลือดของสัตว์ที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ก็คือพระเยซูก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเหมือนกันพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความบริสุทธิ์บาปคือบาปแม้ตัวพระองค์เองหรืออีกมุมมองหนึ่งแม้พระบุตรของพระองค์เองพระองค์ก็พร้อมที่จะ สละเพื่อที่คงความบริสุทธิ์ไว้บาปคือบาปนะครับและความรักก็คือความรัก เมื่อพระเยซูซึ่งก็คือพระองค์เองในพระภาคหนึ่งนะครับสละชีวิตเพื่อมวลมนุษยชาติเช่น พระคัมภีร์เดิมมีการถวายเครื่องบูชาตลอดมานะครับสิ่งนี้ทำให้ ทั้งหมดนี้เกิดความสมบูรณ์ เงาที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าผ่านทางธรรมบัญญัติและผ่านทางพระที่นั่งแห่งพระคุณคือหีบพันธสัญญาทั้งหมดนี้รวมกันอย่างสมบูรณ์ผ่านทางองค์พระเยซูเจ้านะครับพระพลาเนี่ยสมบูรณ์ไหมก็เกือบจะสมบูรณ์แต่เพียงแค่เลื่อนการพิพากษาออกไป อีกปีหนึ่งเลื่อนการพิพากษาไปอีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่งนะครับเพราะเขาต้องทำกันทุกปีในพระธรรมฮีบรูเนี่ยจะบอกเรื่องนี้ครับนะระบบพระพลาก็ตามระบบพระวิหารก็ตามเพียงแค่เลื่อนการพิพากษาไปอีกปีหนึ่งเพราะเขาต้องทำทุกปีประจำปีประจำปีจนกระทั่งพระเยซูเสด็จมาเป็นมหาปุโรหิตและเป็นเครื่องเผาบูชาเครื่องถวายเครื่องบูชาของพระองค์เองดังนั้นแล้วนะครับฮีบรูบทที่4ข้อที่16จึงบอกว่าฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ ไม่มีใครเข้าไปได้นะจ๊ะนอกจากคนที่บริสุทธิ์ที่สุดคือพระเยซูทรงเข้าไปและหลังจากนั้นด้วยโลหิตของพระองค์ปูทาทับเราจึงเดินเข้าไปได้ ให้เราสำนึกในสิ่งนี้เพราะพระคุณแปลว่าสิ่งที่ได้โดยที่เราไม่สมควรจะได้ถ้าไม่มีโลหิตพระเยซูแล้วนะครับผมคิดว่าเอาตัวผมแล้วกันไม่ว่าคนอื่นแล้วกันเดี๋ยวพี่น้องจะเอาตัวผมเนี่ยถ้าไม่มีโลหิตพระเยซูทรงกระทำสิ่งนี้ผมว่าผมเดินผ่านประตูโบสถ์ไม่ต้องรอถึงธรรมะแล้วผมชักตายตรงหน้าประตูโบสถ์แล้วจริงๆผมว่าผมชักตายแล้วนะครับนะแล้วสงสัยคนต้องลากศพผมออกไปถ้าไม่มีโลหิตพระเยซูแต่ผมเข้ามาแล้วก็มานมัสการพระองค์บางครั้งผมเองก็เป็นผู้นำนมัสการเพราะการถวายเครื่องบูชาในพระคัมภีร์เดิมแท้จริงก็คือการนมัสการนะครับและตอนหลังค่อยปรับมาเป็นการร้องเพลงอะไรก็ตามนะครับเมื่อก่อนมีทั้งการร้องเพลงการถวายเครื่องบูชานะฮะนะแต่ตอนหลังเราก็จะนิยมร้องเพลงกันมากขึ้นเพราะพระเยซูถวายเครื่องบูชาเป็นตัวพระองค์เองไปแล้วนะครับจึงไม่ต้องถวายเครื่องสัตวบูชาอีกนะครับบางครั้งผมก็นำนมัสการบางครั้งผมก็มาเทศนาแต่ถ้าไม่มีโลหิตพระเยซูนะพี่น้องผมว่าผมชักตายตรงข้างหน้าถามว่าแล้วอาจารย์ได้ไปทำบาปอะไรมากมายนักหนาผมบอกให้แค่ คิดร้ายต่อคนอื่นคิดเครียดแค้นขับรถไปเจอเขาปาดหน้าแล้ว พูด คำไม่ดีออกไปเลยเฮ้ยแค่นี้ก็บาปแล้ว เพราะนั่นไม่แสดงออกถึงพระลักษณะของพระเจ้า บาปเป็นสิ่งที่รุนแรงเป็นสิ่งที่ละเอียดมากเพราะฉะนั้นให้เราสำนึกนะครับนะฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยใจกล้าเพื่อเราจะรับพระเมตตาและพบพระคุณที่ช่วยเราในยามที่เราต้องการวันนี้นะครับเราจึงต้องร่วมกันที่จะสำนึกในพระคุณของพระเยซูสำนึกในการไถ่บาปในเครื่องบูชา ที่พระองค์ทรง ถวายด้วยตัวพระองค์เองในฐานะมหาปุโรหิตและในฐานะเครื่องบูชานะครับสรรเสริญพระเจ้านะครับให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะครับสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอประเทศไทยมี 7,000 นักอธิษฐาน 1 ล้านผู้เชื่อ 10,000 ผู้รับใช้ 10,000 คริสตจักรขอพระคุณของพระเยซูที่สำแดงผ่านทางการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนให้โลหิตพระองค์ทาทับให้เราเดินเข้าไปถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเดินเข้าไปถึงชั้นในสุดของพระพลาได้ขอให้สิ่งนี้ไม่เสียเปล่าขอให้คนไทยได้รู้จักถึงสิ่งนี้พระองค์เจ้าค่ะและมี 10,000 คริสตจักรเขาจะถวายตัวมี 10,000 ผู้รับใช้ 1 ล้านผู้เชื่อและจะมี 7,000 คนที่อธิษฐานที่รู้จักหัวใจของพระเจ้าในจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆที่ยังไม่มีคริสตจักรขอพระองค์ทรงนำพาให้มีคริสตจักรเกิดขึ้นและขอผู้นำผู้รับใช้ที่จะมีชีวิตเลียนแบบพระคริสต์เป็นแบบอย่างแก่สมาชิกภายในให้เขาทำด้วยความรักภายในไม่ใช่ทำด้วยตำแหน่งสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้เราได้รับพระเมตตาและพบพระคุณที่จะช่วยเราในเวลาที่เราต้องการลูกกราบอธิษฐานทั้งหมดในพระนามแห่งองค์พระเยซูเจ้ามหาปุโรหิตของเราสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมนสวัสดีครับ
Pray Station, pray together.
สถานีอธิษฐาน